สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง toychw นะครับใครที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะฮะวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสโมสรนิวคาสเซิลนะครับไปดูห้องแต่งตัวไปดู shop นะครับและที่สำคัญวันนี้นะฮะเราจะไปนั่ง VIP Box นะฮะเพื่อไปดูบอลคู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับเลสเตอร์ฮะรับรองสนุกแน่นอนฮะอย่าลืมติดตามนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับในช่อง toychw ครับ
นี่ครับอันนี้ก็คือ shop ที่เราจะมา ซื้อเสื้อนะครับทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ซื้อเสื้อสกรีนเสื้อนะครับหลังจากที่เมื่อวานเรายังไม่ได้สกรีนนะครับเพราะตัว W หมดนะทุกคนวันนี้ก็เลยจะมาถอดสกรีนกันวันนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับเป็น match day นะครับอย่างที่พี่แท็กบอกไปนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ตอนเช้านี่คนก็เริ่มคึกคักกันแล้วนะครับเพราะว่าเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะคิดว่า2 ทุ่มนี่คือจะเต็มไปด้วยคนแน่นอนนะเดี๋ยวไปดูกันครับตอนนี้นะครับผมต้องถอดเสื้อก่อนนะครับนิวคาสเซิลนะครับทุกคนเพราะจะเอาไปสกรีนนะครับ นี่ก็ได้เสื้อตัวใหม่มานะครับเบอร์ 7นะทุกคน ไปรุ่น North Face เป็นไงโชว์หน่อยเอ้ย
เอาไปดู North Face เสื้อนิวคาสเซิลอยู่เนาะ
พรันยูนะครับเบอร์26 26มาจากไหนครับ
เอาวันเกิดครับผม
อ๋อได้ครับอายุครบเท่าไหร่ครับ
โอ้ยตบปาก
นะครับจะพาพี่แท็กไปกินอาหารไทยร้านเมื่อวานนะครับเพราะว่าตอนเย็นนี้พี่แท็กจะไม่ได้กินเพราะว่าจะไปกินไหนๆครับ
ในเล้า
ในเล้าเลยนะครับ Executive เล้าด้วยนะไม่ใช่เล้าปกตินะ
ในเล้าด้วย ใช่เป็นห้องด้วย
เอ้ย
โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะมีกะเพราไหมตรงนี้
ไม่มีนี่ทุกคนมายังไงเนี่ยโอ้โหเสาไฟกินรีอัน popular ของประเทศไทย <laughs> นี่ให้นั่งตุกๆด้วย
ตุ๊กไทย ดีซีตะก๋วยจั๊บแอนผัดไทย
ผัดไทยนะครับผัดไทย
ผัดไทยผัดไทยก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บดู ให้แม่ถ่ายเดียวก่อนนะครับ
นี่ เข้ามาดู shop Newcastle นะเป็นขายของแบบว่า fan-made นะครับ โอ้ ทุกคน สุดยอดมาก
ไม่เคยเข้ามาเลยอะ
ใช่เป็น shop อยู่ตรงแถวแถวไชน่าทาวน์นะครับ เป็นเสื้อ แบบว่า
ยุควินเทจ
เก่าๆใช่วินเทจนะครับเอามาขายนะทุกคน แล้วมีของทุกทีมด้วยนะครับที่นี่ เมื่อกี้แท็กบอกพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้อย่างสีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต้
ไม่อยากเล่นแล้ว
ได้
มีอะไรอีก
เสื้อในวาโก้เฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับแล้วคลิปนี้นะครับผมอยู่กับพี่แท็กครับเพื่อที่เรา
มึงอยู่กับกูทั้งวันน่ะทั้งทริปมึงต้อง ตรงนี้ไม่มีใครนอกจากกูมึงแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทัวร์สนามนะครับ stadium tour ที่ St.James Park Stadium นะครับของพี่แท็กครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกดิครั้งแรกในชีวิตนะที่เข้าไปนะจริงๆ
นี่นะครับข้างหลังผมนะครับก็คือด้านหน้าของสนาม St.James Park Stadium นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ พาไปดูกันว่าในสโมสรแห่งนี้สนามแห่งนี้นะครับ มีเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับทางเข้าระหว่างทางเข้าของนักเตะทีมเยือนนะครับ ก็คือจะมีเขียนว่า Newcastle former player ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นนักเตะทั้งหมดเลยนะครับของ Newcastle นะครับโดยโหตั้งแต่ปี 1927 ก็ยังมีนะครับ 18 ก็ยังมีนะทุกคนเรียกว่าเป็นรายชื่อทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น player entrance นะครับ แต่ว่าที่ผมเคยพามาจะเป็นทางเข้าของฝั่ง away team นะครับ ซึ่งฝั่ง home team เขาจะไปขับรถเข้ากันตรงนั้นนะครับ ตรงบันไดทางขึ้นนะครับ ก็จะมีคำพูดต่างๆนะสื่อถึง Newcastle United นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ทางเข้า away team นะครับที่สำหรับ away team เท่านั้นนะครับ เพราะว่าทางเข้าเนี่ยที่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ว่ารถบัสของทีม away team จะมาจอดข้างหน้า 90 นาทีก่อนเตะนะครับหรือ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็จะเดินเข้ามาในโถงทางเดินนี้นะครับ ห้องนี้นะครับเรียกว่าโอ้โหอลังการมากเลยนะทุกคนสวยงามมากๆ ส่วนนี้นะครับก็เป็นเซอร์บ๊อบบี้ล็อบสันนะครับ เป็นทั้งนักเตะผู้จัดการทีมโอ้โหของทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็อังกฤษด้วยนะครับ อะไรเป็นอะไร
พร้อมลงสนามอ่ะ
<laughs> ไอเอางี้เดินเข้ามาดิเดี๋ยวผมถ่ายที่เดินเข้ามา ทีม away เดินเข้ามาหน่อยครับ อือหืออื้อหือ โอ้โหเอาทักทายบ๊อบบี้ร็อบสันหน่อย อืม นี่ก็คือสนาม Newcastle United นะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เตรียมสำหรับ แมตช์สุดท้ายอย่างอลังการมากทุกคนดูธงนะครับที่ provide ไว้นะครับ แล้วก็สนามหญ้าที่พร้อมที่จะทำนะครับ โอ้โห ทุกคนดู มันอลังการขนาดไหนเนี่ยโอ้โห ผมอยู่ข้างสนามแบบข้างสนามเลยนะนี่นะทุกคนคือ exclusive ขนาดไหนดูนะ อันนี้คือหญ้าพรีเมียร์ลีกนะที่ผมแตะนะ เป็นไง อันนี้คือแตะหญ้าพรีเมียร์ลีกนะ ไม่มีสนามไหนให้ขนาดนี้นะครับ แล้วบอกเลยว่าคลิปหน้าคือผมจะลงไปเล่นบอลในสนามแห่งนี้นะทุกคน ตายตาหลับในสนามในพรีเมียร์ลีกอะ ที่นั่งนะครับก็คือจะเป็นของ home team นะครับ มี 19 ที่นั่งด้วยกันส่วนฝั่ง away team นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 13 right 13 ที่นั่งครับ แล้วข้อแตกต่างคือไม่ใช่แค่เล็กกว่านะครับ แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็น heated seat นะครับ ซึ่งจะเป็นเบาะร้อนเบาะอุ่นนะครับ แต่ฝั่งนี้จะไม่มีเลยนะครับ ที่เขาบอกนะครับก็คือจะมีVAR จะตั้งอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะจะเป็น goal line นะครับ ก็คือจะเป็นพวกแบบ VAR แหละทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้บน roof ด้วยนะ มีอีก 12 ตัวนะครับ ที่ต้องมีกล้องเยอะขนาดนี้ เพราะเวลาตัดสิน VAR หรือว่าตัดสินล้ำหน้านะครับ การออฟไซด์ต่างๆนะครับ กล้องพวกนี้จับได้หมด แล้วก็เอาไปให้ผู้ตัดสิน VAR ในการตัดสินนะครับ เราจะไปดูส่วนอื่นก่อนนะครับใน Newcastle United นะครับ St. James Park นะครับ Welcome to our home นะครับ นี่ต้อนรับสู่สนาม St. James Park ของ Newcastle United นะครับ ที่สนามแห่งนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น section แรกนะครับของสนามนี้นะครับ ก็คือ Hospitality นะครับ นี่ก็คือทางเข้าของ Executive Suite นะครับ แล้วก็ Platinum Club นะครับ และนี่นะครับก็คือถ้วยรางวัลนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ level 5 นะครับ ก็คือ Executive Box นะครับ ซึ่งเรากำลังจะเข้าไปตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งในนี้นะครับจะมี box หลาย box มาก ๆ นะครับ ซึ่ง box ของเราวันนี้ต้อง box 524 นะครับ ก็คือ Fund 88 นะครับ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของ Newcastle United นะครับ คาดหน้าอกเสื้อเลยนะทุกคน Fund 88 นะครับ ซึ่งในโซนนี้นะครับจะมีแต่ผู้บริหารแล้วก็สปอนเซอร์สนับสนุนของทางสโมสรนะครับ ที่จะเข้ามาใช้ได้ใน box ต่างๆนะครับ ถ้าให้ผมนับนะครับก็ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 18 box นะครับ ทั้งหมดของ Executive Box Level 5 นะครับ ซึ่งวันนี้เป็น Match Day นะครับ ทุกคนเขาก็เตรียม prepare อาหารเรียบร้อยหมดแล้ว รวมถึงบาร์ต่างๆนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ครับทุกคนวิวที่ดีที่สุดของสนามนะครับ ก็คือตรงนี้ซึ่งเป็นที่นั่งของเจ้าของของสนามแห่งนี้นะครับ ทุกคนดูว่ามันกลางขนาดไหน แล้วก็วิวดีขนาดไหน สำหรับ capacity ของสนามแห่งนี้นะครับ 52,000 ที่นั่งนะครับ อันนี้นะครับ4ที่นั่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าของของ Newcastle ที่จะนั่งในวันนี้ แล้ววันนี้จะมีจอให้ดูด้วยนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่นั่งตรงนี้นะครับสำหรับ Celebrity หรือว่าเป็นแบบว่า ตำนานฟุตบอลของประเทศอังกฤษนะครับ ก็คือจะถูกรับเชิญมานั่งตรงนี้นะครับ ซึ่งทุกคนดูวิวก็คือกลางสนามนะครับ แล้วด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานี่คือเราเห็นบรรยากาศแบบจัดเต็มแน่นอน ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะไม่ได้เห็นในทั่ว ๆ ไปนะครับ เพราะว่าจะเป็น story ของ home นะครับ ซึ่งตั้งแต่ปี 1880 ยันปี 2000 สำหรับสนามนี้นะครับ นี่คือเมื่อก่อนนะครับสำหรับ Newcastle United นี่คือมีแค่นี้นะทุกคนแต่ตอนนี้คือใหญ่มากๆนะครับ เริ่มต้นจากสนามแบบนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นมา ค่อยๆเพิ่มขึ้นมา แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นมาจนทุกวันนี้เป็นแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่า capacity ที่บอกไปคือ 52,000 ที่นั่งคือใหญ่มากๆจริงๆนะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็น Milburn Suite นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนี้นะครับ เราจะมาทานข้าวที่ lounge นี้นะครับ สำหรับ Newcastle นะครับ ไม่ใช่เป็นเสื้อสีดำขาวมาตั้งแต่แรกนะครับ ยังมีสีแดงขาวแดงดำแล้วก็น้ำเงินด้วยนะทุกคนก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นสีดำขาวนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะไม่มีห้องแต่งตัวทั้ง home team แล้วก็ทั้ง away team นะครับ ก็ได้ดูแค่ข้างสนามแล้วก็เป็น box ต่างๆ ก็เรียกว่าอาจจะไม่ครบเท่าไหร่นะครับสำหรับการมาทัวร์สนามนะครับ อาจจะไว้โอกาสหน้านะครับที่ผมได้มาทัวร์สนามที่ St.James Park อีกรอบจะพาเข้ามาดูนะครับ นี่นะครับ เราก็พาเข้ามาใน Official Shop นะครับ พี่แท็กจะซื้ออะไรพี่แท็ก พอเราโตแล้วเนาะ
อะไรอ่ะ
นี่ครับนิวคาสเซิลได้แฟนตัวยงใหม่แล้วนะครับ
เฮ้ย
ดู โอ้โห ขนของซื้อแบบ
ป่าของถูกเขาลดราคาบ้านี่นิวคาสเซิลเหลือ3เท่าไหร่เหลือ30
นี่
ปอนด์
1,200 1,300อ่ะ ได้อยู่ปะ
ได้อยู่แบบว่า
ไม่ได้ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปเล้าไปกินข้าวกับพี่แท็กนะครับ เสร็จแล้วก็ไปไหนครับ ดูอะไรครับ
ดูนิวคาสเซิลกับเลสเตอร์
แข่งกับอะไรครับเลสเตอร์
แล้วเมื่อกี้เด็กเลสเตอร์เพิ่งเดินเข้ามานะผมชักหน้าใส่ตึงเลยอ่ะนั่นแน่
เออนะ
พอใส่เสื้อนิวคาสเซิลแล้ว
เสื้อใหม่ด้วยเสื้อใหม่ด้วยเอาโชว์หน่อย
ชักหน้าตึงเลยอ่ะ
แล้วก็วันนี้ Exclusive มาก ๆ เพราะว่าช่วง half time พี่แท็กกับผมนะครับจะเดินลงไปในสนามนะครับ แต่พี่แท็กจะไปเล่นฟุตบอล เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูว่าใจกลางสนามรอบๆล้อมรอบด้วย
พร้อม
52,000 คน
มันจะเป็นแบบไหน
แฟน มันจะเป็นยังไงตื่นเต้นไหมฮะ
ธรรมดานะเพราะว่าเมื่อก่อนก็ลงไทยลีก
ไปเราไปแล้ว นี่นะครับ หน้าสนามนิวคาสเซิลนะครับ ก็คือจะมี Official Program ขายนะครับ ราคา 3.5 ปอนด์นะครับ ก็คือจะเป็นโปรแกรมสำหรับวันนี้นัดสุดท้ายนะครับ Milburn Stand นะครับ ก็จะเป็น stand หลัก ซึ่งถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ main stand นั่นแหละครับ ก็คือ stand ที่มีทั้งทุกๆ คนรวมถึงผู้เล่นนักเตะนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ มองออกไปคือมุมถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับจะไม่ได้พาทุกคนไปต้อนรับนักเตะที่เขาจะมาถึงนะครับ เพราะว่าเราจะเข้าไปที่เลาส์นะครับ ก็เลยไม่ได้อยู่ด้านล่างยันตอนเข้าไปนะครับ โอ้โห แฟนๆ จากทั่วทุกมุมโลกของ Newcastle United นะครับ ก็คือ Toon Army มาที่สนามแห่งนี้เพื่อเฉลิมฉลองนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ นี่นะครับ แฟนๆ บอลสองคนมาจากบราซิลนะครับ Hello mate, Can I have your score prediction?
I'm going to go 5-1 Newcastle. I'm confident man today. I'm going to back my yes, I will.
5-1. Wow. ทุกคนครับเขามี YouTube Channel นะครับ What's your YouTube channel?
It's Adam Pearson is coach, so I got just over 43,000 subscribers. So
Wow, it's huge.
yeah, I mean, I go every Newcastle game.
Thank you so much. Yeah. นี่ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามานะครับ นี่ก็คือ Match Day Program นะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่ข้างในก็เป็นหนังสือปกตินะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นพวก line up ของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับ
แล้วตอนนี้นะฮะก็ได้มาอยู่
แล้วก็มีของขวัญเล็กๆ น้อยๆนะครับ เป็น pin ของ Newcastle นะครับ ระหว่าง Newcastle แล้วก็เลสเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแชมเปญ3ขวดนะครับ ในโต๊ะของเราถือว่า Exclusive มากๆนะครับว่าขวดหนึ่งก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับนี่นะครับเราก็อยู่ใน lounge นะครับของ
กินสิรออะไรกินเนี่ย
มีกินแล้วพี่แท็กกินแล้ว
รอ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเรานะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเราสามารถทานได้หมดเลยนะครับ ทั้ง starter แล้วก็ main นะครับ แล้วก็ช่วง half time ก็จะมีของว่างให้ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากเกมจบก็ยังสามารถเข้ามาในนี้เพื่อดื่มแล้วก็ทานของว่างอีกได้อีกนะครับ Do you know how much for the hospitality ticket like this?
Probably like 400 a person.
400 นี่ครับพี่แท็กบอกว่าขอสูบก่อนแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
แดกเลย
<laughs> ดูโอ้โห เมนูอะไรครับเนี่ยอะไรแซลมอนครับ โอ้โห
เมนูถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือรวมข้าวในบาท
ต้องบอกเลยครับว่าบรรยากาศนี้ exclusive มากๆนะครับสำหรับทริปนี้นะครับเพราะว่าจะลงไปข้างล่างด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเกมในวันนี้นะครับนี่นะครับเรากำลังเดินลงไปนะฮะ เขาไม่ให้ใครเข้าไปเด็ดขาดนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ทีมงานสตาฟโค้ชนะครับก็คือเขาจะมีปิดกั้นนะครับแล้วก็ฝั่งตรงนี้นะครับจะเป็น pitch side เลยนักเตะที่จะมา warm up นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นธงที่แจกสำหรับวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเขาจะโบกธงกันนะครับ section ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกทีมงานของ channel ต่างๆนะครับรวมเจ้าของของ Newcastle นะครับก็จะนั่งตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยทุกคนแถมมีจอให้ด้วยนะครับสามารถดูแบบว่าภาพช้าทุกอย่างได้ในสนามเลยนะครับ ข้างหลังผมนี่ครับก็คือวิวที่นั่งของเราในวันนี้นะครับซึ่งสำหรับที่นั่งตอนนี้นะครับที่นั่งเป็นแบบว่าเบาะนะครับ ซึ่งเรียกว่าโอ้สบายมากๆนะครับแล้วก็ระยะห่างขานี่คือพอดีเป๊ะนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรืออะไรนะครับคือแบบทุกอย่างดีหมดนะครับทุกคน บรรยากาศคึกคักมากนะครับสำหรับเกมสุดท้ายของซีซั่นแล้วก็เสียงดังมากทุกคนไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น นี่นะครับเรามารอดูกันนะครับบรรยากาศของนิวคาสเซิลนัดสุดท้ายนะครับ เรียกว่าตอนนี้สวยมากๆทุกคนเริ่มโบกธงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเลย เสียงดังมากทุกคน บรรยากาศสุดยอดมาก
ทูนทูน ทูนทูน
Come on! บรรยากาศแบบนี้ทุกคนไม่ได้เห็นในทุกสนามนะครับเฉพาะสนามที่มัน อลังการแบบนี้เท่านั้นนะ เอ็ดดี้ฮาวเรียกว่าเข้ามาทำทีมนิวคาสเซิลได้ดีมากๆเลยครับได้ไปแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้านะครับ หลังผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ยิงไม่ได้นะครับ แฟนๆนิวคาสเซิลเขาก็ เริ่มเชียร์กันหนักขึ้นนะครับ อิซัก Come on, shoot! โอ้ เฮ้ย แฟนๆรอบสนามเริ่ม ไม่โอเคกับกรรมการแล้วนะครับ คือแบบ ไม่ให้ฟาวล์นิวคาสเซิลเลยนะทุกคน สองสามโอกาสไม่ได้เลยทุกคน ชนเสา ชนเสา เสร็จแล้วก็เตะออกทุกคน
The fourth official has indicated a minimum of 3 minutes.
โอ้ ตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็คือกลับเข้าไปทานอาหารนะครับเขาก็ไปพักครึ่งนะครับ เพราะว่าครึ่งแรกดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับครึ่งแรกนะครับทุกคนก็เสมอกันไป 0-0นะครับยังทำอะไรกันไม่
Best wishes, Steve and Pippa, for your wedding on the 17th at Durham University.
ได้นะครับเลส เตอร์ก็ยัง แน่นอยู่นะครับ แล้วก็โอกาส
Welcome 91-year-old Lily Clinton to her first game from family and friends.
ของ นิวคาสเซิลนะครับก็ ไม่สามารถจบสกอร์ได้สักทีนะครับ
Welcome Harry and Max Vaughan from Cumbria.
ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อว่าครึ่งหลังนั้นจะเป็นยังไงนะครับอากาศคือข้างนอกหนาวมากทุกคนขนาดผมนี่คือแบบคิดว่าไม่หนาวแล้วนะ แต่ว่ายังอากาศ 10 กว่าองศานะครับ นี่นะครับ ตอนพักครึ่งนะครับ พี่แท็กก็ไปอยู่ตรงกลางสนามนะครับ ส่วนเรานะครับมากินของหวานกันดีกว่านะครับ น่ากินทุกอันนะนี่นะครับ จะพาไปดูพี่แท็กเตะนะครับ เรากินข้าวเสร็จออกมา ไหนอ่ะ เก็บมาแล้ว เนี่ยเก็บแล้ว ไม่ทันนะครับ <laughs> เมื่อกี้ฝรั่งนะครับบอกว่า พี่แท็กนะครับไม่ได้เตะเข้าเลยกับอีกคนหนึ่งนะครับไม่ได้เตะเข้านะทุกคนรอนักเตะกลับมาแล้วครับเรามารอดูครึ่งหลังกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ เปลี่ยนเจมส์แมดดิสันลงมาแทนอีเฮียนาโชนะครับตอนนี้ผมหนาวมากหนาวแบบหนาวเลย
โชแม่งไม่มี
Attendance 2วันนี้นะครับ 52,152 คนนะครับเต็มสนามทุกที่นั่งนะความจุนี่คือ 52,300 นะเท่าที่ผมรู้นะครับคือเต็มหมดเลยนะครับหลังจากที่ทุกคนได้เห็นนะครับไม่มีที่ตรงไหนว่างเลยนะครับ บรรยากาศของสนาม St.James Park นะครับที่ผมชอบมากที่สุดคือหลังคาแก้วนะครับมันคือกระจกนะทุกคนมันไม่ใช่หลังคาแบบทึบๆนะครับทำให้รู้สึกโปร่งมากๆนะก็คือสวยมากๆนะครับสำหรับ stadium นี้นะครับผมให้เป็นอันดับต้นๆในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ ดูครับทุกคน เจาะกันแบบสุดๆเลยนะกองหลังดันขึ้นมาเกินครึ่งสนามเนี่ยทุกคนดูโอ้โหดันสูงมาก แล้วคือเจาะอย่างเงี้ยก็อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้ สุดยอด นะครับแฟนเลสเตอร์นั่งอยู่ข้างบนนะครับเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า come on Leicester come on Leicester เลยนะครับ ครึ่งหลังยังเป็นเหมือนครึ่งแรกอยู่นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้นะทุกคน โอ้ นิวคาสเซิลไม่มีดวงเลยทุกคน ชนเสาหมด โอ้ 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 แค่เสมอนะครับนิวคาสเซิลก็อยู่รอดนะครับไปแชมเปี้ยนลีกนะทุกคน อันนี้คือ
St James's Park after a 20-year break, Newcastle United are back in the Champions League.
นี่ก็คือจบไปแล้วนะครับ ถึงแม้จะเสมอ 0-0 นะครับ แต่ Newcastle นะครับการันตีตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกนะครับ เรียกว่าแฟนๆ Newcastle ทุกคนนะครับ ดีใจมากๆนะทุกคนที่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้านะครับ นี่คือฟุตบอลอังกฤษครับทุกคน นี่ครับเอ็ดดี้ฮาวนะครับ ผู้ที่นำทีมนิวคาสเซิลสู่แชมเปี้ยนลีกนะครับ สุดยอดมากๆ เจ้าของสโมสรนะครับ โบกมือให้แฟนๆแล้วนะครับ นี่ครับถ่ายรูปเป็นหน้าประวัติศาสตร์เลยนะครับ ได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะทุกคน เรียกว่าสุดยอดมากๆนะสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ผมต้องขอบคุณทางสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ผู้สนับสนุนหลักอย่าง FUN88 นะครับ ที่ให้โอกาสดีๆอย่างนี้กับผมนะในการได้มาอยู่ในโซนของที่นั่ง VIP นะครับ ที่ถ้าไม่มีโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่ได้พาทุกคนมาดูมารีวิวที่นั่งแล้วก็เลาส์อาหารที่เราไม่น่าจะมีโอกาสได้มานะครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วคลิปหน้าเราจะลงไปเตะกันที่สนามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพราะคลิปใหม่ออกมาจะได้มาดูกันทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ครับ โอ้โห บรรยากาศแฟนๆคึกคักมากทุกคน นี่ดู นั่นแหละครับทุกคน บรรยากาศเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับ จะแตกต่างกับซีซั่นที่แล้วที่เรามามากๆ เพราะว่าซีซั่นนี้การันตีตั๋วไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ โชคดีที่โรงแรมเราอยู่ไหนครับ
อยู่ใกล้แค่เอื้อม
เฮ้ยโรงแรมเราอยู่ตรงนี้เองนะครับไม่เรียกว่าไกลมากๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ